สวัสดีครับน้องๆ ป .สี่ ตอนนี้เรายังอยู่ที่แบบฝึกหัดที่ หกจุดสี่ นะครับ เป็นเรื่องของเศษส่วนเหมือนเดิม แบบฝึกหัดที่ หกจุดสี่ เขาให้ทำอะไรนะครับ ข้อหนึ่ง เขาบอกว่าให้เขียนในรูปเศษเกิน ให้เขียนอะไรในรูปเศษเกินครับ โจทย์เขาให้มาเป็นเศษส่วนจำนวนคละ ให้เรานำไปเขียนในรูปเศษเกิน แล้วก็ให้แสดงวิธีทำด้วยเห็นไหมแล้วก็ตอบคำถามที่อยู่ด้านล่าง วิธีทำทำยังไงนะครับ ยังไงถ้าเราเห็นภาพตามนี้นะครับ อันดับแรกก็คือเราเอาส่วนนะครับของเศษส่วนจำนวนคละนี้ไปคูณด้วยจำนวนเต็มก่อนนะครับ เมื่อได้คำตอบนะครับของการคูณเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปคือเอาไปบวกนะครับ ด้วยเศษที่อยู่ข้างบน ฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้นะครับจะทำยังไง โจทย์ข้อนี้ก็คือเราก็จะได้ว่าเอาเก้าไปคูณสองครับ ได้คำตอบออกมาแล้ว คิดคิดเก้าคูณสองให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปบวกสี่นะฮะเก้า สองเท่ากับสิบแปดใช่ไหม บวกสี่ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ก็จะเท่ากับยี่สิบสอง แล้วก็ต้องมีส่วนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเศษส่วนอยู่ เรามีส่วนที่ใช้ในการคูณการบวกเมื่อกี้นี้คือเก้าก็ต้องหยิบมันมาคำตอบของการแปลงจะเป็น ยี่สิบสองส่วนเก้าครับของข้อหนึ่ง มาเริ่มทำข้อหนึ่งกันเลยนะครับ เขียนโจทย์ก่อนนะครับ โจทย์บอกว่าโจทย์ให้มาว่าสี่ เอ่อ สองเศษสี่ส่วนเก้าเราเขียนโจทย์เข้าไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็บอกว่ามันเท่ากับอะไรครับ แล้วก็แสดงวิธีทำให้คุณครูดูนะครับ เอาเก้าไปคูณสองแล้วบวกสี่ใช่ไหม เก้าคูณสองก่อนนะครับ ฉะนั้น เขียนอย่างนี้นะครับ ใส่ไว้ในวงเล็บเพื่อบอกให้เขารู้ว่าเก้าคูณสองก่อน แล้วก็ไปบวกสี่ ยังทันนะ เก้าตัวนี้นะครับ สองก็คือตัวนี้เอามาคูณกันนะครับ แล้วไปบวกสี่ก็คือตัวข้างบนนี้ มันเป็นเศษส่วนนะ ฉะนั้นก็อย่าลืมใส่ส่วนเข้าไปด้วย ส่วนของมันคืออะไรก็คือเก้าครับผม ขอสลับสีในบรรทัดต่อไปนะครับ เก้าคูณสองเท่ากับ สิบแปด บวกสี่ เขียนทีละขั้นนะ จะไม่กระโดดขั้น จะไม่กระโดดข้ามนะครับ อันนี้ สิบแปด นี่ได้มาจากเก้าคูณสองก่อน สี่ยังเอามาอยู่นะครับ ยังไม่คิดทันทีครับ และ สิบแปดบวกสี่ก็เท่ากับ ยี่สิบสอง ครับ ส่วนด้วยตัวเดิม เก้า นะครับ สรุปได้เลยครับ สรุปได้เลย ดังนั้น ดังนั้นอะไรครับสองเศษสี่ส่วนเก้า มันก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง ส่วนเก้า ตอบได้หรือยังตอบได้แล้ว ตอบว่ายี่สิบสอง ส่วน เก้า เสร็จแล้วครับสำหรับข้อหนึ่ง มาทำข้อสองกันต่อครับ เริ่มต้นที่เขียนเขียนโจทย์กันก่อนเลย นะครับ ลอกโจทย์มาเจ็ด เศษสองส่วนห้า นะครับเท่ากับอะไร จำสเต็ปได้ไหม เอา ส่วน ไปคูณด้วยจำนวนเต็มนะครับส่วนคือห้าคูณด้วยจำนวนเต็มคือเจ็ด แล้วไปบวกด้วยเศษคือสองนะครับ เป็นเศษส่วนก็ต้องใส่ส่วนเข้าไปนะส่วนคือห้านะครับ คิดทีละขั้นเอาห้าคูณเจ็ดเท่าไหร่ครับห้า เจ็ด สามสิบห้า นะครับ แล้วก็บวกด้วยสอง นะครับส่วนด้วยห้าเหมือนเดิมครับ สามสิบห้าบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามสิบห้าบวกสองเท่ากับสามสิบ เจ็ด ส่วนด้วยห้า นะครับ ได้คำตอบเป็นเศษเกิน ตาม โจทย์กำหนดแล้วนะครับ เราก็สรุปได้แล้ว ดังนั้นครับ เจ็ดเศษสองส่วนห้านะครับ เจ็ดเศษสองส่วนห้า ก็มีค่าเท่ากับ สามสิบเจ็ดส่วนห้า เวลาไปเขียนส่งคุณครูเขียนให้ตรงนะให้สวยๆนะครับ แล้วก็เขียนคำตอบข้างล่าง สามสิบเจ็ด ส่วน ห้าเสร็จข้อที่สองแล้วครับ มาที่ข้อที่สามเลยนะครับ ข้อที่สาม ลอกโจทย์กันก่อนเลย สาม เศษหกส่วนสิบเอ็ด เท่ากับเท่าไหร่ครับ วิธีทำเราจะเอา ส่วนคูณด้วยจำนวนเต็มส่วนคือสิบเอ็ดคูณด้วย จำนวนเต็มคือสามแล้วก็ไปบวกด้วยหกนะครับ เป็นเศษส่วนอย่าลืมส่วน นะฮะส่วนคือตัวตัวเดิมของมันนะครับ ขั้นต่อมาคูณในวงเล็บก่อนนะครับ คูณง่ายๆเลยสาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สามได้คำตอบคือสามสิบสาม นะครับอย่าลืมมาบวกนะบวก หก ส่วนด้วยสิบเอ็ด ครับ สามสิบสาม บวกหก นะครับเท่ากับสามสิบเก้า ส่วนด้วยสิบเอ็ดนะ สรุปแล้วได้แล้วนะเนี่ย ดังนั้น สามเศษหกส่วนสิบเอ็ด มันจึงมีค่าเท่ากับ สามสิบเก้า สามสิบเก้าส่วนสิบเอ็ดนะครับ ตอบข้างล่างเลย สามสิบเก้า ส่วน สิบ เอ็ด มาดูข้อสี่ ดูข้อสี่ข้อสี่ ไม่ยากเลยใช่ไหม นะครับล็อกโจทย์ก่อน สิบเศษเก้าส่วนสิบ ก็เท่ากับ นะครับส่วนคูณจำนวนเต็มนะครับ ส่วนคือสิบ คูณจำนวนเต็มคือสิบนี่นะสองอันนี้คูณกัน บวกนะครับด้วยเก้า ส่วนด้วยส่วนคืออะไรส่วนคือสิบ นะครับ คิดตามเลยนะไปเร็วๆได้ละ สิบ สิบ หนึ่งร้อย บวกด้วยเท่าไหร่ครับ บวกด้วยเก้า ทำสีคนละสีจะได้ไม่งงตรงเนี้ยเวลามันชนกันนะครับ ส่วนด้วยสิบเอามาให้ครบเอามาให้ครบนะครับ หนึ่งร้อยบวกเก้าเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้า นะครับส่วนด้วย สิบ สรุปได้แล้วนะ ดังนั้น สิบเศษเก้าส่วนสิบ จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้า ส่วน สิบนะครับ ตอบ หนึ่งศูนย์ เก้าส่วน สิบ เสร็จข้อสี่ นะครับ มาดูข้างล่าง ข้อสองต่อมาเลย เขียนในรูปเศษเกินไม่ต้องแสดงวิธีทำครับอย่างนี้ แปด เจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบหกบวกสาม ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ก็จะเป็นห้าสิบเก้า ส่วนด้วยอะไรครับ แปด นะครับ หก หก ข้อสองนะครับ หก หก สามสิบหก มาบวกหนึ่ง เป็น สามสิบเจ็ด ส่วนด้วย หก ครับ เก้าคูณสี่ เก้า สี่ สามสิบหก บวกสี่ สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบครับ ส่วนด้วยเก้า ข้อสี่ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง นะครับ สิบสอง บวกสิบเอ็ด เป็น ยี่สิบสาม ส่วนด้วยตนเองนะครับ ส่วนด้วยสิบสอง หน้าหก เรียบร้อยครับ